กระทงนี้ชื่อว่าสวยคะมำครับ สวยคะมำครับ เพราะว่ามันสวยจนล้มเลยครับ
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
รู้ไหมครับทำไมถึงต้องลอยกระทงด้วย
ขอขมาพระแม่คงคา
ขอขมาแปลว่าอะไรเหรอครับในภาษาอังกฤษ
Sorry Sorry
กระทงของเราเนี่ยลอยที่ไหนได้บ้างครับ
ลอยได้ทุกที่เลยค่ะที่มีน้ำค่ะ
อ่างน้ำหน้าบ้านได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นอกจากลอยกระทงแล้วเรายังมีกิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกอีกบ้างครับ
ลำครับ
เดี๋ยวพี่คิวจะให้น้องอเลนวาดกระทงในฝันนะครับ
อันนี้ไม่มีกระทงในฝันอ่ะ เสร็จแล้วครับ กระทงของน้องอเลนอยากให้มันชื่อว่าพี่คิวคิวเพราะว่าพี่คิวน่ารักดี
ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นธูปนะคะ ไม่ใช่ธูปธรรมดานะคะ แต่เป็นธูปที่เป็นดอกไม้ค่ะ กระทงของหนูทำจากก้านกล้วยค่ะ
ว้าวธรรมชาติสุดๆเลย
นี่คือใบตองครับ และมีเทียน3อันครับ กระทงนี้ชื่อว่าสวยคะมำครับ สวยคะมำครับ เพราะว่ามันสวยจนล้มเลยครับ
Amarin Tiwi.